มาให้พ่อหมอ ChatGPT นะครับผมช่วยดูโหงวเฮ้งให้หน่อยนะครับ ใช้ได้บนทั้ง iOS แล้วก็ Android สื่อนี้ทำเพื่อนๆคนตาบอด ผมแนะนำบน iPhone กันก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver หาแอป
Chat จี พี ที แต่สองครั้ง
อย่าลืมไปโหลดมานะครับ ChatGPT ใช้งานได้เยอะ เอ ไอ คนเก่งของเราคนนี้ก็มาเป็นพ่อหมอดูโหงวเฮ้งให้ด้วย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับ เข้าไปที่ ChatGPT มีเพื่อนๆบอกมาหลังจากที่ผมแนะนำดูลายมือแล้วยังดูโหงวเฮ้งได้ด้วยขอบคุณความรู้มากๆเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่
แนบข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความ
ข้อความใหม่ใช่ไหมครับผม ให้ปัดขวามาหนึ่งครั้งด้วย voice over หรือ talkback นะครับหา
แนบปุ่มปุ่มหน้าต่าง
แนบนะครับผม ตรงนี้นะครับเราสามารถหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ปุ่มแนบกันเลยครับผมอ่า
รูปภาพปุ่ม
ใครมีรูปภาพนะครับที่บันทึกจาก ไลน์ บันทึกจาก Messenger หรือคุณถ่ายเองไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังก็จากใน Gallery Photo ของคุณ แต่ถ้าคุณอยากถ่ายใหม่เลย หนึ่งนิ้วปัดขวามา
กล้องปุ่ม
กล้องนะครับ ก็เข้าไปที่กล้อง อย่าลืมอนุญาตให้ใช้งานกล้องนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่กล้องผมจะถ่ายใหม่ ตอนนี้ผมอยู่ที่แพร่มาร่วมงานอนุเปิดอนุสาวรีย์นะครับ
ปิดปุ่ม
อาจารย์มนเทียนบุญตัน เดี๋ยววันนี้จะกลับแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังปัดมาสลับได้ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
แฟลชช่องมองภาพเลือกรูปปุ่ม
ขวามา ด้วยหนึ่งนิ้วนะครับ
ถ่ายรูปปุ่มเลือกกล้องหลังอยู่
นี่ครับ
แต่เพื่อสลับเป็นกล้องหน้าปุ่ม
นี่ครับ ผมจะถ่ายเป็นกล้องหน้าก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่สลับเป็นกล้องหน้านะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เมนูนี้
เลือกกล้องหลังอยู่ แต่เพื่อสลับเป็นกล้องหน้าปุ่ม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บสลับเป็นกล้องหน้า
ศูนย์โกดปิดปุ่ม
เสร็จแล้วปัดขวามาหาปุ่มถ่ายภาพ
แฟลชอัตโนมัติใบหน้าใกล้ เลือกรูปปุ่ม ถ่ายรูปปุ่ม
อ่าส่องให้ตรงนะส่องให้ตรง ตรงเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าตรงแล้วแล้วกัน ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ปุ่ม
เลือกถ่ายรูปปุ่ม
ถ่ายรูปนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งยิ้มอ่า
ถ่ายรูป
เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ
ข้อความใหม่ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข
คุณจะกลับมาที่ข้อความใหม่นะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
เสร็จแล้ว พิมพ์ข้อความนะครับว่าดูโหงวเฮ้งหรือดูโง่โง่เฮงให้หน่อย ผมพิมพ์มาแล้วผมวางเลย
ดูโหงวเฮ้งให้หน่อย
อ่าเนี่ยครับคีย์บอร์ดอยู่ข้างล่างพิมพ์ป้อนทางคำบอกก็ได้นะครับ หลังจากนั้นหนึ่งนิ้วปัดขวามา
แนบปุ่ม ค้นหาไม่ให้เลือกปุ่ม
ขวามาที่ปุ่มส่ง
คิดเหตุผล การค้นคว้า การเขียนตาม ส่ง ปุ่ม
อ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งส่งได้เลยครับผมส่ง
ส่งข้อความ รีเทิร์น ส่ง
แล้วก็พ่อหมอ ChatGPT ก็จะ
ปุ่มผู้อยากจากภาพที่คุณส่งมาตามหลักโหงวเฮ้งแบบจีนซึ่งเน้นการดูองค์ประกอบของใบหน้าเพื่อทำนายลักษณะนิสัยและโชคชะตา ผมสามารถให้ความเห็นทั่วไปได้ดังนี้ครับ ดอกจัน ดอกจันหนึ่ง หน้าผาก ดอกจัน ดอกจัน หน้าผากกว้าง และเปิดเผย ถือเป็นลักษณะที่ดี แสดงถึงความคิดกว้างไกล ความฉลาด และมักมีวาสนาในเรื่องงาน และการศึกษา โดยเฉพาะในช่วงอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ปี ดอกจัน ดอกจันสอง คิ้ว ดอกจัน ดอกจัน คิ้วโก่ง และเรียมเส้นดี แสดงถึงความมีระเบียบ ความคิดเป็นระบบ และมีจิตใจมั่นคง มักมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ดอกจัน ดอกจันสาม ดวงตา ดอกจัน ดอกจัน ดวงตามสระอีประกาย และยิ้มด้วยตา ถือเป็นลักษณะของคนที่มีจิตใจดี เปิดเผย และมีมนุษยสัมพันธ์ดี มักเป็นที่รักของคนรอบตัว ดอกจัน ดอกจันสี่ จมูก ดอกจัน ดอกจัน จมูกทรงตรง มีสันพอสมควร ถือว่าเป็นจมูกที่มีฐานะดี เป็นสัญญาณของโชคลาภทางการเงิน และการงาน โดยเฉพาะในช่วงอายุประมาณ สี่พัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ดอกจัน ดอกจันห้า ปากและรอยยิ้ม ดอกจัน ดอกจัน ปากกว้าง ยิ้มเห็นฟัน แสดงถึงความจริงใจ เปิดเผย มักเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีพลังงานเชิงบวก ส่งผลดีต่อทั้งการงาน และความสัมพันธ์ ดอกจัน ดอกจันหกคาง ดอกจัน ดอกจันคางมน และกลม เป็นลักษณะของคนที่มีฐานะมั่นคงในช่วงปลายชีวิต และมีผู้ใหญ่ หรือคนรอบตัวช่วยเหลือเสมอ ดอกจัน ดอกจัน สรุปโดยรวม ดอกจัน ดอกจัน โหงวเฮ้งของคุณดูดี สดใส เปิดเผย และเป็นมิตร มีวาสนาในการทำงานกับผู้คน การเงิน และความสำเร็จในชีวิตมีแนวโน้มดี โดยเฉพาะในวัยกลางคนขึ้นไปครับ หากคุณอยากให้เจาะลึกเพิ่มเติม เช่น ดูช่วงอายุเฉพาะ หรือต้องการคำแนะนำด้านไหนเป็นพิเศษ เช่น การเงิน ความรัก สุขภาพ บอกได้นะครับ
อ่าก็คุณสามารถปัดไปข้างล่างนะครับ จะมีช่องใส่ข้อความ คุณอาจจะดูโหงวเฮ้งจากความรักเพิ่มเติม การงานเพิ่มเติม การเงินเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
สลับเป็นโหมดจากดูโหงวเฮ้งให้หน่อย
อ่า เนี่ย
สลับเป็นโหมดเสียงสลับเป็นโหมดเสียงปุ่ม
คุณสามารถกดสลับเป็นโหมดเสียงเพื่อคุยกับเขาก็ได้อ่าถามเพิ่มเติมไปหรือคุณปัดซ้ายมา
การเขียนการค้นคว้าเชิงลึก คิดเหตุผล ค้นหา ปุ่ม แนบ ปุ่ม ข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความ
เนี่ยครับ ข้อความใหม่ช่องป้อนข้อความกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ถามแล้วเรื่องความรักกับคนหน้าตาแบบฉันเนี่ยเป็นยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับลองไปใช้งานกันดูกับพ่อหมอ ChatGPT ที่ดูโหงวเฮ้งได้ก็อยู่ที่แพร่ก็มาส่งต่อความรู้กับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสครับวันนี้ผมสีโชคลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพก่อนนะครับ